เขาตะโกนรีสอร์ท เขาโทน เอ้ยมีทุเรียนขายด้วยอะแถวเนี้ย ลูกกล้วยอะ ปีเบลเลอร์เลย
โอ้ย ขายผลไม้
นะคะ
นะคะ
น้ำ
ตะลุยเมืองกาญนะครับตอนนี้
น้ำอะไร
มาบ่อย มาไม่ซ้ำจำทางไม่ได้
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
อันนี้เรามาทางลัดนะครับ ลัดเลาะไปตามเขา น่ามีที่ตั้ง
แม่เปิดให้หน่อย
คุณปู่ไงง่ายๆคุณย่าก็ได้
กินอะไรอ่ะ
หาคุณปู่ดีกว่า
ระวังระวังหกนะ
โอ้ทางเป็นตัวหนอนเลยเนี่ย
อืม
เนิร์ดอุ้ยอุ้ย
อ้าวผิดทางนี่หว่า
ผิดทางมาเนี่ยเลี้ยวขวาไง ใช่ป่ะเลี้ยวขวาข้างหน้าจำได้แล้ว สุดทางรักนะครับ เดี๋ยวนี้ จำได้ป่ะ
เคยจำอะไรได้ไม่เคยได้มอง
บอกว่ามาถูกทางแล้วถูกทางแล้ว เรามาถูกทางแล้ว ไม่ถูกก็ลง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
โอ้ยไมอามี่ครับ
อีก 200 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
สวนส้มโอทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ อีก100 เมตรกลับรถ
อ้าวกลับไปไหนล่ะ
กลับรถ
ไม่กลับ ไปเรื่อยเปื่อยครับ ไปข้างหน้าเป็นเนินสูงครับ บุกป่าฝ่าดงใช่หรือเปล่าเนี่ยถูกทางแล้ว เรามาถูกทางแล้ว จำได้ป่ะมะม่วงเนี่ย
อีก200 เมตรเลี้ยวขวา
ตอนนั้นมีคนเผาถ่านอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เหลือถึงนาจันรีสอร์ทซ้ายมือ
อีก150 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
นะจันนี่ที่เราเคยมานอน
เนี่ยนาจันน่ะอร่อย อาหารอร่อยอ้าวจริงเคยมาแล้ว
เคยมา
วิวสวยอาหารอร่อยติดแม่น้ำเหมือนกันแต่ไม่มีแพเป็นเอ้ยมีแพป่าวะ
อ๋อไม่มี
มี
มีแพแต่เราไม่ได้ลงแพ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
แต่อยากมาอีกเพราะว่าอาหารอร่อยที่เนี่ย มีกระต่ายด้วยนะอุ้ย อ้าวอันนี้ขึ้นทุ่งแสงตะวันนะครับ ธรรมชาติสวยงาม พ่อลูกตะลอนทัวร์ครับตะลอนเข้าป่าครับตอนนี้
เลี้ยวซ้าย
ไม่เอา ฝนลงเป๊ะ สวัสดีครับ วันนี้เราไปอยู่ที่เขาโทรีสอร์ทนะครับเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้อยากมาอีก ภรรยาบอกว่ามานั่งโง่ๆไม่รู้มันต้องมานั่งโง่ๆทำไมมาดูครับ อันนี้เป็นห้องนอนครับ ห้องจะเล็กไปนิดนึงแต่ก็วิวสบายครับ ด้านนอกครับ ครับ แล้วบรรยากาศแนวนี้ครับ โอ้จะโดดแล้วนะครับ อันนี้โดดน้ำได้นะครับ ตก เวลาเนี่ยค่อยๆถือเดี๋ยวคนดูงง
เหรอ พ่อถือก่อน จะเล่นอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวตก
เออ
ไม่เป็นไรลูก แล้วบรรยากาศเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นเขาโทนนะครับ ดูวิว
นู่นนู่นนู่นคุณน้ำนางนอน
อ้าวคุณน้ำนางนอน
น้ำเย็นด้วยน้ำเย็น
ครับแนวเนี้ยครับ เดี๋ยวต่อไปมันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเล่นน้ำด้านบน
ทำไมทำอย่างนี้
ตอนเย็นนิดนะ
จับโต๊ะเลย
ทำไมอะ
พี่กูดิ พี่กูลองจับโต๊ะดิ
ครับหลายคน ไม่ใช่ทุกคน Happy birthday to you. อุ๊ย อุ๊ย
ชี้อยู่ได้มันก็งงมันมีอะไรวะ ไม่รู้ว่าไฟอยู่ข้าง โอ้โห เราเอาชี้ว่าไฟอยู่ตรงนี้ ก็ว่ามันไม่มี ก็ชี้แล้วมันมี